คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อตอบสนองความฟิน และสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เมื่อไอ้เข้มมันตื่นลืมตาขึ้นมา สิ่งแรกที่มันทำคือรีบลุกอาบน้ำแต่งตัว และเตรียมใจสำหรับลุยกับงานในคืนนี้ ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว หมายถึงว่าถ้าจะมีกังวลมากแค่ไหนก็ต้องลุยแหละงานนี้ อาบน้ำเสร็จมันก็ยืนเซ็ตผมไปมาอยู่ที่หน้ากระจก หันหน้าหันหลังสำรวจว่าเรียบร้อยดีก็ถอยออกมา ถือผ้าเช็ดตัวไปพาดตากไว้ที่หัวเตียงนอนที่ประจำของมัน ทันใดนั้น เสียงพูดจาจอแจ พร้อมกับเสียงรองเท้ากระทบกับขั้นบันไดทางขึ้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้อง เมื่อเสียงแกลกเปิดประตูนั้นดังขึ้น ไอ้เข้มมันจ้องเขม็งเหลือบไปที่หน้าของคนแรกที่เดินผ่านประตูเข้ามา จนถึงคนที่สอง ด้วยใบหน้านิ่งๆ แล้วเสียงที่ดังสนั่นในตอนแรก ก็กลับเงียบลงในทันทีเลย กูให้เวลา10 นาที หา น้อยจัง ขออีกไม่ได้เหรอลูกพี่ ขออีก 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 10 9 8 โอ้ ไปแล้ว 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 และแล้วการต่อสู้ระหว่างไอ้ปอนกับไอ้นบมันก็เริ่มต้นขึ้นจนได้ และในที่สุดไอ้ปอนก็เป็นผู้ชนะ ได้อาบน้ำเป็นคนที่สองต่อจากไอ้เข้มได้สำเร็จ ไอ้นบ ไอ้นนท์ไปไหน มันไม่ได้ไปกับพวกมึงเหรอ ไม่พี่ จากนั้นไม่ทันไร ไอ้นนท์มันก็เดินต้อยๆขึ้นมาบนห้อง แล้วมองหน้าทุกคนที่หันไปมองหน้ามันเป็นตาเดียวกันด้วยความสงสัย ทำไมอะ มองอะไรกัน มึงไปไหนมาวะไอ้นนท์ ลูกพี่ถามหามึงเนี่ย อ๋อ ไปเดินเล่นมา มึงไปเดินเล่นที่ไหนมาวะไอ้นนท์ มึงแอบไปแทงสนุกอีกแล้วใช่ไหม ไอ้เข้มเริ่มตั้งคำถามเสียงเข้มสมชื่อ คลายเครียดนะพี่ ช่างเถอะ จริงๆนะพี่ ฉันไม่มีตังค์เล่นหรอก ไปนั่งดูเฉยๆ กูก็ไม่ได้ว่าอะไร กูบอกว่าช่างเถอะไง จริงๆนะพี่ ฉันจะไม่ไปอีกแล้ว บางทีนี่อาจเป็นข้อเสียของไอ้นนท์ มันเป็นคนชอบเล่นอะไรแผลงๆที่สุดในกลุ่มพี่น้อง อะไรเสี่ยงๆท้าทายมันชอบหมดแหละ เล่นสนุกเล่นไพ่เล่นบอลมันชอบนัก กว่าไอ้เข้มจะเคี่ยวเข็นให้มันกลับมาเป็นคนได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันถึงเกรงใจลูกพี่มันมาก เรียกว่ายอมถวายหัวให้เลย ไอ้ที่บอกว่าไปนั่งดู มันก็คงไปนั่งดูเฉยๆจริงๆนั่นแหละ เพราะใจมันรักไง บางทีก็นึกขำมันอยู่เหมือนกัน ถ้าจะให้มันไปเล่นจนติดหนี้ ติดสินเหมือนเมื่อก่อน บอกเลยว่ามันเข็ดขึ้นสมอง เพราะไอ้เข้มนี่แหละ ที่จับมันไปส่งให้เจ้าหนี้ ให้พวกเจ้าหนี้อัดมันซะอ่วม แล้วค่อยจ่ายหนี้ให้ทีหลัง คราวนี้เลยโดนขู่ ถ้าไอ้เข้มมันรู้เมื่อไหร่แล้วก็ มันก็จะทำแบบเดิม หรือไม่ก็ปล่อยให้เจ้าหนี้ฆ่าไอ้นนท์ให้ตายไปซะ จากที่ลูกพี่ให้เวลาพวกมัน10 นาที ในที่สุดก็ใช้เวลาไปกว่าครึ่งชั่วโมง กว่าที่พวกมันจะก้าวขาออกจากห้องพักได้ แล้วกว่าจะมาถึงหน้าพาราไดซ์ก็เกือบทุ่มครึ่ง ซึ่งร้านนี้ก็เปิดเวลาทุ่มครึ่งพอดี ณ หน้าร้านพาราไดซ์ผับของเสี่ยกวง กาดตัวสูงใหญ่2คนยืนอยู่หน้าร้าน นอกจากจะใส่ชุดดำทั้งชุดแล้ว ก็ยังสวมแว่นดำและก็หมวกดำอีกด้วย ถ้าไม่มีแสงไฟส่องมา คงนึกว่าไม่มีคนยืนอยู่ตรงนี้แล้ว จะคิดว่าเป็นอย่างอื่นแทนมากกว่า พี่ครับ ที่ว่ารับสมัครคนยังรับอยู่ไหมครับ มาถึงไอ้เข้มมันก็เดินตรงไปถามเลยทันทีแบบไม่รีรอ กาดสองคน หันมองหน้ากันแล้วยิ้มมุมปากเจ้าเล่ห์แปลกๆ ก่อนจะซุบซิบซุบซิบกัน มันสองคนมองไอ้เข้มตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แล้วก็บอกว่าให้รอก่อน รอแป๊บหนึ่งนะ ไอ้เข้มมันพยักหน้ารับ แล้วกาดคนนั้นมันก็หายเข้าไปนาน ก่อนจะออกมา พาพวกมันเข้าไปข้างใน แล้วตรงขึ้นไป ที่บันไดชั้นสองของร้านเลย รู้สึกมีลางสังหรณ์แปลกๆกับชั้นสองของร้านตั้งแต่แรกแล้วล่ะ นั่งรออยู่ในนี้ก่อน เดี๋ยวมีคนเข้ามาหา แล้วพวกมันก็ถูกบอกให้รออยู่ข้างในนั้นจนเกือบ3 ทุ่มเลย โอ้ย ลูกพี่ หิวข้าว เราออกไปกันเถอะ มึงจะบ้าเหรอวะเขาให้รอก็รอไปก่อน ใจร้อนทำไมวะ ไอ้เข้มมันก็พูดปลอบใจไอ้ปอนไปอย่างนั้นในใจก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันชักจะนานเกินไปซะแล้ว โห พี่ใจร้อนอะไรนี่มัน2 ชั่วโมงแล้วนะ เขาลืมเราหรือเปล่าพี่ เราลงไปข้างล่างกันดีไหมอ่ะ ไอ้นบพูดเสริมขึ้นมา มีเวลาอย่างนี้ พวกมันนี่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเชียว รออีกสักครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่มีใครเข้ามา กูนี่แหละจะพาพวกมึงออกไปเอง แล้วเวลาก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงจริงๆที่ไม่มีใครเข้ามาเลย ไอ้เข้มมันตัดสินใจพาสามแฝดลงไปถึงชั้นล่างของร้านในทันที เฮียหมูครับแย่แล้วครับดาวเต้นของเราโทรมาลาออกเมื่อกี้นี่เองครับ เอา ตายห่าแล้ว ทำไงดีเนี่ย โอ้ยกูจะไปหาดาวเต้นที่ไหนวะเนี่ย จังหวะที่พวกไอ้เข้มเดินลงมาถึงชั้นล่างก็มาได้ยินเสียงสนทนาของเฮียหมูกับผู้ช่วยของเขาพอดีเป๊ะเลย ไอ้ปอน มึงขึ้นไปเต้นแทนมันดิ ฮะ อะไรนะพี่ มึงขึ้นไปเต้นแทนมันหน่อย ทำไมต้องเป็นฉันล่ะพี่ ก็กูเห็นมึงเต้นออกบ่อย มันก็คงเหมือนกันละน่า ได้โอกาสโชว์แล้ว เอาเลย ไปสิ ฉัน จริงเหรอพี่ เออมึงแหละ กูฝากความหวัง ไว้กับมึงคนเดียวเลย เดี๋ยวกูเลี้ยงพิซซ่า จริงนะ เออ กูเคยโกหกมึงเหรอ ไอ้เข้มมันเริ่มมีสีหน้าจริงจังที่เต็มไปด้วยความหวัง ก่อนจะเอื้อมมือไปตบไหล่ให้กำลังใจไอ้ปอนเพื่อให้มันฮึดสู้ ก่อนจะผลักให้มันก้าวไปข้างหน้าอย่างแรง ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายทางงานนี้ ยังไงมันจะต้องเข้ามาทำงานในร้านเสี่ยกวงให้ได้จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ